Chat here. We secured the underground route to the coordinates. I should have seen it coming. It didn't take long after the fall of the Umbrella Corporation for their bioweapons to end up in the hands of terrorists. A new era of bioterrorism descended upon vulnerable countries, shifting the balance of power throughout the region. People in the destabilized areas soon feared another incident like Raccoon City was inevitable. As panic spread, governments of the world turned to the Global Pharmaceutical Consortium. Which formed the anti terrorism unit, BSAA. Operatives of the BSAA were sent to infiltrate and neutralize bioterrorist hotspots, restoring safety and stability to various regions around the globe. Welcome to Africa. My name is Sheva Alamar. Chris Redfield. Your reputation precedes you, Mr. Redfield. It's an honor. Just Chris, thanks. So you'll be accompanying me to the destination? Yes. Tensions are running high ever since the change in government. I'll bet. Intel says it's a haven for terrorists now. And I'm not going to be happy to see an American, BSAA or not. That's why I'm your partner. Help put them at ease. Well, I'm sure you'll do just fine. you okay? Yeah, sorry. It's nothing. Let's go. Casualties continue to mount over the long years I've struggled. More and more, I find myself wondering if it's all worth fighting for. Maybe one day, I'll find out. Hey, hey! Who you Nini Hafa? You don't have to get touchy. Let's go. Mm -hmm. There is one thing I do know. I have a job to do, and I'm gonna see it through <narratives> <whiskey> this way. <immen> go home. Yeah, they really roll out the red carpet for us Americans. I have your weapons for you here. Check them. Do Coordinates? found Squares up ahead. Go through there. Alpha Team's waiting at the deal location. Good. What do you know about Uroboros? Mostly just rumors. Something about visions of a Doomsday project. Doomsday sounds about right, and apparently it is no rumor. You're kidding, right? You must find the man named Irving. He's our only lead. อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราอยู่กันในเกม Resident Evil 5นะตอนนี้ผมมาเป็นแขกรับเชิญให้คุณเซน์นะฮะสวัสดีครับอัอนนี้คือคุณเซนต์เป็นปตัวเอกนะอย่าลืมนะผมจะเป็นแค่แขกรับเชิญนะแขกนะ,ะเพราะดูจากสภาพกูก็ดำพออยู่แล้วนะนะอ่า สำหรับคุณเซนเราก็หน้าตาอย่างนี้นะหน้าตาเป็นผู้ชายนะรูทนะฮะรูทโอเคอก็เหมือนเดิมนะเนื่องจากกูไม่เก่งภาษานะก็กูก็จะแปลเท่าที่กูแปลได้นะส่วนใครเก่งมึง <ไป S 1> ก็ แปลเอาเองแล้วกันนะถ้าเป็นพวกคาซีนแปลภาษานะ,ะกูไม่เก่งนะกูเรียนมาน้อยนะ,ะเล่นไงแล้ววะ,อะโอเคอไปไปไปสำหรับเซนก็เดี๋ยวพี่จะแนะนำเกี่ยวกับจุดดอบอไอเทมนะไอเทมนะ เกี่ยวกับสมบัติต่างๆในเกมนะจะได้ปลดอาชิมเมทนได้นะเก็บเก็บยาด้วยส่วนปืนที่ผมจะใช้นี่คือผมจะไม่ไม่เปิดสูตรกระสุนไม่จำกัดนะจะใส่กระสุนเหมือนเดิมครีส <on>. เร็วเร็วเร็วเว้เดี๋ยดิเร็วเร็ว เดี๋ยวมยืนมองหน้ามองหน้าโอหเหลาเหล่าเหล่าเหล่าเอาเอามีมีเหมือนกันเฮ้ยอะไรปลาหมึกพี่ให้กินปลาหมึกนะแดกหมึกดิบๆไปมึง ตาเลือดเลยอ,ะอย่ะเหี้ยคนค่อยกินปลาหมึกกันอยู่เสือกเลยวะห <c oughs> มึกติดคออ๋อเ <c oughs> อ้เยอย่ายุา่งกูตัดกูทิ้งอีกเดี๋ยวม,ม,มึงก็ถามแปลงแล้วว่าโอเคไหมนะบึกติดคอเนี่ยมึกติดคอมันอ๋อ ตาเลือดออกเลยนะกว่าจะคืนลงไงปลาหมึกนะบออกสิ่อย่างเงี้ยล้ม้ำฟันอุ่งต่อยนะพี่ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะหลับนะหลับแล้วนะสอกว่าไมเกมแต่วันนี้โอ้โหอ่าเราจะรูดของนะแย่งเซนในหมดนะให้มันไม่มีของไว้โ <laughs> อ้ยังยังมีฟันปะอ่ะพูออกไปแล้ว <c oughs> ถ้าโดดอ่าสำหรับจุดล่าสมบัติจุดแรกนะจะอยู่ตรงนี้นะคืออ่าเราต้องจาัดก,การซอบบี้ที่บุกมาให้หมดนะเรามันจะดอบสมบัติชิ้นแรกมาสำหรับใครที่ต้องการอัพชิพเมนต์สมบัตินะฮะเราต้องฆ่าให้หมดนะทีไปทีไป <c oughs> ขอหน่อยก็ดีเว้ย ใส่คิดเข้าคงจะแรงมาก,มากน,นะฮะเขาคิดอือ่ะเอาล้มล้มล้มข้างตีนล้มข้างตีนเป็นไงจ้วงจ้วงขวานขวานในของในของจ้วงอ้าวลุกลุกเอา,เอาบ,บ,บ, oh. บึกหมดบึกหมดคลิปขาดละบุดหมดนะบุดหมดนะมามามา,มาอ่าแสกหน้าไปอ่าล้มล้มจ้วงนะจ้วงล้มอยู่ไหนมันล้มอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะอ่จ้วงอ่ายิงให้หมดนะเซนตยิงให้หมดนะจะเอาสมบัติอ่ะ มากเลยเนี่ยกันนะล้มล้มล้มท่วงอ่าวผมรอเก็บนะร้าเออวืดวืดไว้วืดไว้เอาบัาแสกหน้าล้มไปเอาถอยแล้วนะถอยไปคนหนึ่งแล้วนะ ตรงนี้จะเปิ่มลูกปืนหน่อยนะอามาได้ไงวะเนี่ยอโอ้โหแม่งขวดไอ้สัตว์เอ้ยกอดตายมีแถมเอาเอาเฮ้ยไม้ไม้อะไรอะอะตรงนี้แนะนำให้เปิดอ่อกสุนไม่จำกัดก็ได้นะ แตกไปหัวแตกไปหัวแตกไปอโอเคหมดยังดูดิหนานี่นะหนึ่งชิ้นนะนี่น,นี่หนึ่งชิ้นท,ทีนี้ก็ไม่ต้องอยู่รอเลยไปเลยวิ่งเลยได้แล้วไปแล้วไปลวไเล่นนะ อ่ะรอดมาได้นะมามาเพิ่มเลือดก,ก่อนอ้าวเฮ้ยส่งให้น้ำขี้อะไรวะลืมกดใช้ <c oughs> อ่ะเติมเลือดก,กันก่อนนะ <c oughs> ระวงระเบิดเอาไปมาได้ใช้หมดนะฮะ ศูนย์นะรู้ทั้งหมดนะคิดมันไม่ต้องใช้นะฮะอ่าพี่ <c oughs> อาสกวาเกอร์มัดอย่างเดียวไว้คิดอ่ะอ่าเดี๋ยวลืมลืมกดตัว M เปิดแผนที่นะโอเคจะได้ไม่หลงอ่านอกจากผมจะบอกเอ่อจุดดอก สมบัตแล้วนะสำหรับบางคนที่ไม่รู้นะผมจะบอกจุดยิงเหรียญด้วยนะภายในเกมนี้ถามว่ายิงเหรียญไปทำอะไรก็คือเหรียญของเกมนี้มันจะเอาไปทำอะไรวะอ๋อกูก็ลืมนะทำอะไรวะเดี๋ยวคกูนึกก่อนนะ, <laughs> ะเหรียญของเกมนี้ก็คือเอาไปปลดพวกซื้อกระสุนไม่จำกัดนะนะ,ะเราก็ต้องไปยิงเก็บกันมา เาเป็นใครไปข่าวเฮียเลยมาเอไา,ไป,าไ,ปไปเลยไป,ไปอ่ะมันโกงค่าเนื้อเขานะ เขามาซื้อไก่ที่ร้านขายเนื้อแม่งไม่มีไก่ขายเขาตันเลยตาดีอีกเจอแล้วอยู่นั่นปอดไม่ได้เอามันแหมวัวนะ เฮ้ยสตีนเราหาเราเต็มแล้วทำอะไรพลาดกูไงโดนหมัดกูไม่น้อยสักน,นี่มึงมีต่อยนะต่อยและต่อยแรกขวดนะขวานในสัสดับของอันตรายของอันตรายเ้ยข้างหลังข้างหลังอ่าหัวแตกไปต้องให้ต้องเข้ามาใคนตังใครตันประแจกพลาดหน้าเมื่อกี้พี่แหละขวานขวานแตกต่อยโอ้โหโตแตกเกลี้ยท่อ่าหัวแตกไป เดี๋ยววังไว้ก่อนวังไว้ก่อนเล่นขวดมาไม่ดีนะอะไรลงทำไมโบทำไมเอาเอาอคือคือไอ้นี่ถึงถึงดันปิดไปก็แม่งแค่แค่นั้นนะนะมันก็แป๊บเดียวก็แตกใช่โอ้โหชอบกูใช่ไหมเนี่ยดำดำเนี่ยมึงชอบนักใช่ไหมไอ้ฝรั่งไงกูเป็นฝรั่งอยู่แล้วออกไปออกไปไปตั้งหลักข้างนอกดีกว่า ให้มันมาได้ทางเดียวนะแล้วยิงมันง่ายง่ายหน่อยง่ายง่ายหน่อยแตกหมัดกูไม่ได้สัดเดีวเลยอ่าสำหรับสเต็ปนะพี่จะบอกแนะนำเซน์นนะก็คือยิงหนึ่งมัดแล้ววิ่งไปต่อยนั่นแหละถูกต้องเพื่อเซฟกระสุนนะยิงให้มันเสียหลังนะแล้วเข้าไปชาร์จ เอามาได้ไงวะออกมาได้ทุกทางอ่ะสำหรับสมบัติในแบบนี้นะทีนี้สองนะคืออยู่ที่ตัวใหญ่นะตัวถือขวานเนี่ยเราต้องฆ่ามันให้ได้อ่ะวิ่งออกวิ่งออกจะไปไม่ต้องรอโอ้ยเที่ยสุดชิบหาย,ยเกือบวิ่งออกเร็ว มันไม่ต้องรอยมันเข้ามาหานะลอยตัวใหญ่อย่างเดียวเลยโอ้โห,โหแล้วมึงฟาดกูยังไงวะเนี่ยอ่ากุกันด้วยนะเผาแมงไปก่อนอะระเบิดมือมีมาซอมาเปล่าไปอ้า อาวเราเปิดไปแดกเหมือนสัตว์หัวหน้าไอ้สัตว์้าเปิดไปแดกรัวรัวไม่ตายนะถึกมากนะเอาไปอันหนึงเอาไปอันนึงให้คุ้มกันด้วยนะคุ้มกันด้วยนะตอนนี้เราจะยิงตัวใหญ่ให้อย่างเดียวนะถึกมากนะพลังมาดิ อ่าล่วงแล้ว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 เซ็ตล่วงแล้วเอาแล้วกูกิฟทำไมวะเนี่ยจะพ่นตัวเองกดผิดจิ๊กเก้พ่นพ่นมีด้วยเซ็ตจะตายแล้วเอายามาพ่นเร็วเร็วกันให้อยู่เอาเอาแล้วกิฟทำไมอีกกิฟอีกคนหนึ่งแล้วนะเอ้าอะไรี่ พ่นแล้วอยู่พ่นเนี่ยเอา <ผม S 1> คิบไปอีก<ม>เอายาเต็มไงพี่คนเองเลย <laughs> อ่าพ่นแล้วพ่นจนได้นะเย็ดเดียวออาเราวิ่งไปเก็บสมบัติก่อนนะโอเค okay. ได้ทีที่สองแล้วนะฮะมาส่วนเซยก็วิ่งมาเก็บปืนนะปลดล็อกปืนนะฮนะไหนฮะปืนนะอ,อยู่ตรงนี้นะนี่มาเร็วครับนี่มาเร็วครับไม่ต้องรอใครมาตัดดิ้นให้นะ อ่านี่ลังปืนนะเก็บซะเลยเจ็ดโดแตกบัตรมาไหมยิงเข้าไปยิงเข้าไปตอนนี้คือเราต้องถ่วงเวลานะเท่าก่าไอเคริร์กอ๋อไอไอน<า>ั้นไอคิ้งไมาใช่ไหมรอไอ,อเคริร์กไอยิงอาหารมาเสร็จแล้วใช่ไหมพี่ตรงนี้ตัดนะไม่ไม่ต้องเสือกไปเล่าล่วงหน้านะต้องทำเหมือนที่เคยเล่นนะฮะ มาแนละ้วมาอีกยี่มีคนแล้วอตอนนี้เราต้องรออยเคิร์กนะรออยเคิร์กมาแล้วก็หัดทางกับตัวรอดไลยก่อนเฮ้ยนี่เซ็นมานี่ดูเซ็นเซ็นเซ็นนี่มาที่เออโค้งปไปหนึ่งหมัดเอาละนะตั้งหลักแล้ว เก็บทุกอย่างแะรู้ทุกอย่างนะรู้ท,ท,นะท,ทุกอย่างที่รู้ได้นะตอนนี้ตายเข้าไปเต็มตายไหมล้มทำไมอ่ะล้มล้มล้มมัน<ม>จ้วงไปจ้วงไปลม้มนะตรงนี้เราก็คือต้องทวงเวลาไปเรื่อยๆนะมาแล้วมาแล้วมาแล้วคกติดต่อมาแล้วนะ โอ้จ่าเน็ตอันในจ้วงจ้วงอืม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 ตายแล้วออ้าวืปัดตาวว่าเสาโอ้แม่งโดนทุกอย่างขอตัวหนึ่งพี่เอาไปเลยตายแล้ว ลงนะลงนะตอนนี้นะเก็บไปนะกูวิ่งเรื่อยนะแปลมาแล้วได้เคิร์กมาแล้วนะ ที่โลกาโอ้<ๆ>โห,โห,โหโลกแค่ตรงนี้นะลกแบบน่ารักฟุ้งิีมากยำหัวปีไปแดกอโองอาหารเข้าไปยำหัวปีนะที่สั่งเดลิเวอรี่นะฮะสั่งตรงจากคอริีคอปเตอร์อาโอเค สำหรับพาร์ทนี้เราก็ต้องลางกันไปก่อนนะเดี๋ยวต,ตามต่อไปในพาร์ทหน้านะสวัสดีนะครับครับ